สวัสดีครับเพื่อนๆชาว KN Soccer นะครับวันนี้อยู่กับผมโอม KN Soccer นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงยอดกองหน้าเพชรฆาตนะครับชื่อของเขาคือรูดฟานิสเทอร์รอย รูดฟานิสเทอร์รอยนักล่าตะข่ายยอดกองหน้าในยุค สองพัน เรามาทำความรู้จักกับดาวยิงฮอลแลนด์คนนี้กันครับรูดฟานิสเทอร์รอยเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งเก้าเจ็ดหก เกิดที่ประเทศฮอลแลนด์ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ฟานิสเทอร์รอยเกิดที่เมืองออส ในช่วงภาคกลางตอนใต้ของเนเธอร์แลนด์โดยเขาเริ่มสนใจที่จะเริ่มเล่นกีฬาตั้งแต่ยังเด็กและด้วยความมีพรสวรรค์ทำให้เขาเล่นทั้งฟุตบอลเทนนิสและยิมนาสติกเมื่อยังเด็กเขาได้เล่นฟุตบอลในทีมของหมู่บ้านโดยขณะนั้นเขาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ ก่อนจะเปลี่ยนตำแหน่งในการเล่นมาเป็นกองหน้าตอนวัย สิบเจ็ด ปีรูดฟานิสเทอร์รอยเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม กับเดนบอสทีมในดิวิชั่น สอง ที่ที่เขาเปลี่ยนจากการเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟมาเป็นยอดกองหน้าถล่มประตู หลังจากการสร้างประวัติศาสตร์ยิง สิบสอง ประตูใน สามสิบเอ็ด นัด ซีซั่นที่ หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ฟานิสเทอร์รอยย้ายไปอยู่กับฮีเลสวีด้วยค่าตัว สามแสนหกหมื่น ยูโร และยิง สิบสาม ประตูใน สามสิบเอ็ด นัดในฤดูกาลเดียวที่เขาลงเล่นในฮีเลวีนทำให้ฤดูกาลถัดมาความสามารถของเขาไปดันเตะตาทีมอย่าง พี เอส วี และรูดฟานิสเทอร์รอยย้ายไปเล่นให้กับ พี เอส วี ด้วยค่าตัว หกจุดสาม ล้านยูโร ที่เป็นสถิติด้วยการย้ายของสโมสรในตอนนั้น ฟานิสเทอร์รอยยิง สามสิบเอ็ด ประตูใน สามสิบสี่ นัด เป็นสถิติของลีกดัชและดีที่สุดเป็นอันดับที่สองของลีกในยุโรปในตอนนั้น วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ปีนี้เองรูดฟานิสเทอร์รอยได้ตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีในของเนเธอร์แลนด์และฤดูกาลถัดมาได้เป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีกฮอลแลนด์เป็นปีที่สองติดต่อกันจากผลงานยิง ยี่สิบเก้า ประตูซึ่งความเก่งกาจนี้ได้ถึงท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ที่เป็นเฮดโค้ชให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเซอร์อเล็กได้ส่งตัวแทนไปเจรจากับผู้บริหารของ พี เอส วี ในเกมลีกถัดมาและเซ็นสัญญาคว้าตัวฟานิสเทอร์รอยในวันถัดมาฟานิสเทอร์รอยทำท่าจะบรรลุข้อตกลงย้ายไปแมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ในปี สองพัน มีการเตรียมการแถลงข่าวเพื่อที่การยืนยันการย้ายทีมคราวนี้แต่ถึงเวลาจริงๆแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศว่าการย้ายทีมคราวนี้ต้องเลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากสภาพความฟิตของเขาไม่กี่วันถัดมาฟานิสเทอร์รอยเอ็นหัวเข่าขาดระหว่างการฝึกซ้อมและข้อตกลงกับทางแมนยูไนเต็ดจึงถูกยกเลิกไปต่อมาปี สองพันหนึ่ง การย้ายทีมลุล่วงด้วยดี การย้ายทีมลุล่วงยูไนเต็ดถูกสั่งให้จ่ายเพิ่มอีก ห้าแสน ปอนด์เป็นค่าตัวของนักเตะเนื่องจากอัตราการแลกเปลี่ยนของยูโรและปอนด์สเตอร์ลิงที่เปลี่ยนแปลงฟานิสเทอร์รอยเซ็นสัญญา ห้า ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังผ่านการตรวจร่างกายซึ่งเจ้าตัวพูดถึงค่าตัวในการย้าย เออเรื่องค่าตัวผมไม่หนักใจเลย กลับทำให้ผมมีกำลังใจมากกว่า เพราะนี่หมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อใจผมมาก ช่วงปีแรกฟานิสเตอร์รอยยิงไป ยี่สิบสาม ประตูใน สามสิบสอง นัดในลีก และฟานิสเตอร์รอยยังทำลายสถิติโดยการยิงประตูในลีก แปด นัดติดต่อกัน ในแชมเปี้ยนลีกทำได้อีก สิบ ประตู และเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของ พี เอฟ เอ ซึ่งรูดฟานิสเตอร์รอยมาเปรี้ยงปร้างสุดขีดกับตอนที่อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า ปีที่เขามีสถิติถล่มประตูที่น่าทึ่ง เป็นเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดอันดับที่ สาม ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำได้ ห้าสิบหก ประตู ดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สาม ครั้ง และยังได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ และ เอฟ เอ คอมมูนิตี้ชิลด์ รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี ในช่วงปี สองพันหก รูดฟานิสเตอร์รอยได้ทะเลาะกับรุ่นน้องร่วมทีมอย่างคริสเตียโนโรนัลโดทำให้เจ้าตัวต้องย้ายออกไปอยู่กับทีมใหม่และเป็นทีมอย่างเรอัลมาดริดคว้าตัวเข้าไปเซ็นสัญญา สาม ปีด้วยค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านยูโร ฟานิสเตอร์รอยทำแฮตทริกในเกมลีกนัดที่ สอง ของเขาที่เรอัลมาดริดพบเลบันเต้ และ สิบสอง พฤศจิกายนปี สองพันหก ฟานิสเตอร์รอยเหมาคนเดียว สี่ ประตูช่วยให้ทีมเอาชนะโอซาซูน่า สี่ ประตูต่อหนึ่ง จบซีซั่นได้รางวัลดาวซัลโวสูงสุดของลาลิก้าทำได้ ยี่สิบห้า ประตู นอกจากนั้นยังเป็นแชมป์ลาลิก้าในปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด กับเรอัลมาดริด และเป็นเจ้าของสถิติยิงได้ เจ็ด นัดติดต่อกันในลีก และเป็นสถิติของลาลิก้าร่วมกับฮูโกซานเชส และในปี สองพันแปด รูดฟานิสเตอร์รอยยังโชว์ผลงานที่ดีต่อเนื่องจนจบซีซั่น รูดทำได้ ยี่สิบ ประตูจากการลงเล่น สามสิบสาม นัดให้กับเรอัลมาดริด แต่พอมาถึงในปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า พฤศจิกายนปี สองพันแปด เรอัลมาดริดประกาศว่าฟานิสเตอร์รอยหมดสิทธิ์ลงเล่นจนจบฤดูกาลในปี สองพันแปด สองพันเก้า เนื่องจากการบาดเจ็บที่หมอนรองกระดูกหัวเข่าขวาฉีก เวลารักษาตัวเบื้องต้นคาดไว้ที่ หกถึงเก้า เดือน หลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สอง เพื่อการฟื้นฟู และช่วงนี้เองฟานิสเตอร์รอยไม่มีส่วนร่วมกับทีมเรอัลมาดริดมากนัก เพราะอาการเจ็บอย่างต่อเนื่องของเจ้าตัวต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันสิบ ในช่วงท้ายอาชีพ ฟานิสเตอร์รอยนะครับ เซ็นสัญญา สิบแปด เดือนกับฮันบวก ช่วงหนึ่งซีซั่นเต็มๆที่เล่นให้กับฮันบวก ฟานิสเตอร์รอยทำ เจ็ด ประตูและ สอง แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบห้า นัด วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันสิบสอง ฟานิสเตอร์รอยประกาศแขวนสตาร์ทด้วยวัย สามสิบห้า ปีกับทีมมาลากา เขากล่าวกับสปอร์ตวันว่าเขาเคยพูดเป็นในหลายครั้งแล้วในช่วงปลายซีซั่นว่าจะเลิกเล่น เมื่อออกมายืนยันว่ามาลากาจะเป็นสโมสรสุดท้าย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับประวัติสุดยอดของกองหน้าจอมถล่มตะข่ายอย่างรูดฟานิสเตอร์รอย ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมโอม KN Soccer ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ